แฟนคลับ เอฟ ซี งูเห่าอยู่หลังใต้เวทีหาไม่เจอ เนี่ยงูเห่าอยู่ใต้หลังเวทีน่ะ เนี่ยครับไม่รู้ว่าจะหาไง ไม่หาไม่ได้ ไม่ต้องหาต้องหา ไม่หาไม่ได้เดี๋ยวกัดแน่นอน ไม่ต้องหาต้องหา ต้องละกระดาหน้าหาเลยไม่หาไม่ได้เดี๋ยวกัด
ไม่มีไฟ
เห็นยังเห็นยัง อ่านี่ฮะ ไหนไหนอ่ะ ไม่ ไม่ไม่ไม่การช่วยกันดิ
มามามาส่องใกล้ๆกัน
บ๊อบ โอ้ยงูเห่างูตะข้างงูเห่า
เดี๋ยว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 งูอย่างทางด่าฉัน
โอ้ย แกล้งกันแท้ส่องไม่หน่อยมองไม่เห็น
ไอ้กลัวก็ไม่กลัวหรอกแต่ใจมันไม่กล้า
จับดึงออกดึงออกลูกยาง
เจ้าโอ้เจ้ามาจับนี่ล่ะ
จับได้งูสิงอ่ะ อย่าไปตีมาเลยงูสิงไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่กลัวเห่าอย่างเดียว
ไม่ที่ว่าที่ว่าทำไมว่างูเห่าเดี๋ยวพ่อเดินมามันยกคอขึ้น
อ๋ออ่า มันเหงาหรือสิงนี้ยังไม่รู้แน่
เดี๋ยวครับเนี่ย
เนี่ยมันพามาเนี่ย
ดึงออกเลยข้างบน
ดึงมาหมด
ดึงออกมา ดึงออกมา
ไอ้เหรอเดี๋ยวไอ้หอยแดงเลยหอยแดงมันพุ่งไม่พุ่งเลย
เดี๋ยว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  ป๋าจะเกาะเดี๋ยวหนีไม่ทัน
เบาเบาเบาไอ้น้องเบา
อันนี้ยุโพเลย
อ่า
โน้ตเราจะตุยแล้ว เรารีบเปิด
งูเห่าหรืองูสิงยังไม่รู้
เรารีบเปิดสิ่งเรา
ถ้าถ้าสิวมันยกคอเหรอ
ใช่สิงมันจะชูคอได้ไง
อันนี้มันชูคอ
งูเห่าหรือเปล่า งูจงอางหรือเปล่า
ไหนมันไปไหนล่ะ
เปิดเปิด เปิดไฟดวงนี้หน่อยดิพี่เนี่ยดวงเนี้ยเปิดหน่อยดิ อ่าเปิดดวงนี้หน่อย
เราขอหลายสารมากนะพี่
อ่า
มันมีแต่ดุน ตรงว่าลงอีก พูดถึงท่านเหรอ ฟ้างูยัง
กำลังหาแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมหนู
นี่นี่ ไม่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  ไม่เห็นเมีย เห็นแล้วเหรอคะ เอา
ตายแล้ว สิงหรือเห่า
ไปไหน
อะไรก็ได้ใส่ว่าสีเรา เอ๊ะอย่าไปเด้อ
ไม่จับคอแล้วไม่ต้องตีแล้วปล่อยไปเถอะ
หัววะ
จับจับหัวแล้วอย่าตีมันปล่อยมัน
เอาเอานี่ลากอันนี้ก่อน หางไว้เนี่ย ลาก
อ่า
ลากอันนี้ก่อน หางไปมันนี่แม่ จับหัวจับหัว
เพี้ยหัวมันอ่ะเพี้ย หัวมันอยู่เพี้ย
เน่นไปเด้อ เน่นไปเด้อ เน่นไหม
งูทางมะพร้าว
อย่าไปตีมัน
เอาไม้กดหัวแม่เอาไม้กดหัว เอาไม้กดหัวเอานั่นกดหัวจับเอาไหมเดี๋ยว เอาถือโทรศัพท์มาถือโทรศัพท์มาถือโทรศัพท์ โอ้ของแข็งเลยล่ะ ทางเอาเผา
มันมากินหมู
โอ้ทางเผากัดตายเหมือนกันนะ
เร็วเร็วเร็ว
งูทางพางูตะป่านี่อันเดียวกันปะ
เอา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 เล็กอะเล็กอะจับเอา
คล้ายๆกับงูงานเผาก็ไม่ธรรมดา
จับจับจับ จับจับแม่ จับเอา
เฮ้ย ดูเลยดิจะถ่ายดูคนอื่นด้วย
เออนี่ ขนาดแม่เกมจับ
ใส่งูอยู่ใส่แล้ว
เห็นไหมจับไปแล้ว ไม่คือเอามือไปใส่สาย
ไหน ไหน
อ๋อ
ไหนไหน เดี๋ยว เผาเผาอ่ะไหน ไหน ทางเผาทางเผา
ไปปล่อย เอาไปปล่อย
ปล่อยหลังกำแพงไงหลังกำแพงด้วย
เอาไปปล่อยหลังกำแพงกู
หลังกำแพงเลยปล่อยไปเดินไปหลังกำแพงอ่ะ หลังกำแพงหลังกำแพงเออไม่ต้องตีมันหรอก หลังกำแพง หลังกำแพง อ่าอ่าหลังกำแพง คือหลังกำแพงหลังกำแพงไปหลังกำแพงไอ อย่าตีปล่อยมันเถอะปล่อยปล่อยเถอะ หลังกำแพงหลังกำแพงไปหลังกำแพง ไปหลังกำแพง ไปหลังกำแพงไปหลังกำแพงช่วยชีวิตมัน ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่หลังกำแพงปล่อยไปเลย หลังกำแพง ช่วยชีวิตมันไปทำมันเลย มันก็ปล่อยปล่อยหลังกำแพงเว้ยได้บุญเว้ย เออเสี่ยงไปเลยหลังกำแพง หลังกำแพงไปเลยเออมันหากินยากกินอะไรปล่อยหลังกำแพงไปเลย เออนั่นแหละ หลังกำแพงหลังกำแพงเออปล่อยไปเลยเออปล่อยไปโยนไปเลยปัง เออโอเคตบมือให้หน่อยสุดยอดอ่าสุดยอดเลย นี่ครับ อย่าไปทำบาปของมัน โอเค โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ปล่อยงูแล้ว ช่วยชีวิตมันรักษาชีวิตมัน โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพระเอกเข็ม
สวัสดีครับผมสวัสดีป๋ามดครับ
ครับผมสวัสดีพระเอกเข็ม
สวัสดีช่อง เอฟ ซี ป๋ามดอยู่ยาวครับผมอะไรอ่ะ
อยู่ยาวกุญแจทิ้งไว้ก่อน
โอ้โห
หนักกระเป๋า
แต่ก็โยนซะตกใจ
<laughs> เกะกะ
เอกครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องอย่าลืมมาเปิดวงสาวน้อยด้วยพี่น้อง
ครับ อ่า
อ้าอิหยังนี่เฮือนตีนี่
อ่า ไม่เขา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 ออกตลอดไงเขาลงขึ้นลงขึ้น
เฮือนตีนี่ว่าแม่นอันว่าแม่นรถว่าแม่นตัวนี้เฮือนคนตัวนี้
อ่า อ่าประตูพักห้องพัก
บ้านเอ่อ
ช่าง
อะไรนะช่าง
ช่างทาสี
ไม่
ทาสีทาเวที
อะไรนะช่างอะไรนะฮะเออ
ช่างนะ
เรียกว่าช่างซุกช่างซุกนะซุกนะซุก
ช่างสุพ่อพ่อเขา
ซุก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 
จุกช่างจุกใช่ไหม
ซุก
สุก
สออุขอ
อ่าสุกช่างสุก
สุกสุก ช่างสุก
อ่าช่างสุก
สวัสดีพี่น้องทักทายพี่น้องครับพี่น้องนะครับวันที่สิบสี่เอ่อจิฮอนนี้นะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับพี่น้องนะครับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงนะครับฤดูกาลหกสิบเจ็ด
พ่อ ครับ
หกสิบแปดนะครับพี่น้องนะครับเปิดวันที่ยี่สิบสี่นะครับสนามกีฬาบ้านแพงครับพี่น้องนะครับพี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิดครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับหน้างานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องมาให้กำลังใจกันครับจริงๆสิเปิดวันนี้แต่ว่ายันฝนตกกับพี่น้องก็เลยเลื่อนไปยี่สิบสี่ครับพี่น้องครับนะครับ
เออเข้ามาเลย
ฮะ
สุดยอดเลย
<laughs>
ต่อจบเหลืออีกเหลืออีกนาทีครึ่งนะ
ป๋าป๋าต้อง ป๋าต้องไปถ่ายหมาแล้วช่วงนี้ก็ถ่ายหมากันกำลัง
<laughs> มามามาใคร
แบบ หมาน้องอุ๋งอิงเอามา
อ๋อมาแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อยู่กับครูต้อง
เหรอ
ชื่ออะไรนะคุณต้าวแคนอะไรเนี่ย
เหรอ
ก็ถ่ายกันยอดวิวเป็นแสน
อ๋อธรรมดา
ใช่
ผมโอกาสไม่ค่อยทันเขาเท่าไหร่ไปที่หลังเขาอยู่เรื่อย
<laughs> โอ้โหป๋าดูดิหันให้พี่น้องดูหน่อย
ไม่ ติดไปแล้วตัดไปทิ้งแล้ว
<laughs> อ่านเลยนะ
เกือบจะโดนอยู่แล้วเกือบจะเกือบจะโดนดีกว่าจวนจะโดนอ่าเกือบจะโดนแต่ไม่โดน
เออนี่แหละแทบจะบินได้พี่น้องถ้าบ่ติดโดมนี่บินแล้วบินไปตั้งเองแล้ว
โอ้โหสวยสวยสวยมากเลย
นะครับ
ใช้ได้เลยสุดยอดอะเวทีสวยมากครับแฟนคลับเอฟซี
ครับ สุดยอดเลยทีเดียว
กลุ่มปิดของเรานะครับผมสนับสนุนองค์กรของเรานะครับผมวันนี้พระเอกเข็มก็วันนี้ไม่มามาให้กำลังใจ
ใช่ครับ ครับ ก็มาให้กำลังใจทุกวันนะครับแต่ว่าก็คือเพราะว่า
เออแต่ผมไม่ค่อยเห็นนะ
ปกติป๋าอยู่อย่างนี้ป๋านอนไม่ค่อยเจอ
<laughs> นอนไง
ผมมาแป๊บๆผมก็จะกลับนะผมก็จะกลับอีกแล้ว
เหรอ
ผมจะถ่ายคลิปผมก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไร
มัน
สมองมันไปมันมีเรื่องให้คิดมากมาย
จะอ่ะโอเคพระเอกเข็ม
ครับขอบคุณป๋ามดครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณพระเอกเข็มพระเอกรูปหล่อนิสัยดีเผื่อแผ่น้องตลอดแล้วก็มีน้ำใจกับน้องตลอด
ครับ
ไปกับพระเอกเข็มไม่ต้องจ่ายตังค์พระเอกเข็มจ่ายหมดรับรองได้สบายใจได้
ใช่ใจจนหมด แล้วก็ยืม ยืม แล้วก็น้อง
<laughs>
น้องๆจ่ายให้ทีนี้
ไม่ไม่โอ้ยพระเอกเข็มสุดยอดเห็นมาอะไรอยู่นะ
<laughs> อะ
ดูอยู่ติดตามอยู่
โอ้ ขอบคุณครับผมขอบคุณ
โอ้นะอุดหนาฟ้าข้าง
ขอบคุณครับ
มันไม่ใช่เอ่อดีเบคชั่นธรรมดานะ ของพระเอกเข็มมาลัยนะเปรียบไม่ใช่ดีเบคชั่นนะ มันเปรียบเหมือนกับไต้ฝุ่นเลยนะ
ครับ อันนี้ใครอยู่นี่นะ
นะ
อย่าหันไปนะ อย่าหันไปนะ มันมีผู้หญิงด้วยเหรอวงเรา
อ๋อไม่ใช่ผู้หญิง ตาไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้
<laughs>
ตาผ้าพางนะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
โอเคครับสวัสดีครับพระเอกเข็มขอบคุณมากครับติดตามป๋ามด อยู่ยาวลำเพลิน Official ฝากช่องป๋ามดกับพระเอกเข็มด้วยครับผู้มี
ครับ
ความสามารถในการเอ่อเล่นร้องรำเต้นรำคอนเทนต์คอนเทนต์สุดยอดอยู่แล้ว
ซึ่ง มีความสามารถในการ การดำรงชีวิตครับผม
อ่าใช่เพื่อความอยู่รอดด้วยใช่ไหม
<laughs>
ไม่จริงๆนะเพื่อความอยู่รอดผมก็พยายามอยู่รอด
ใช่ๆๆ โอเค
พยายามจะอยู่ให้รอดแต่จะรอดหรือเปล่าก็ว่าอีกทีนึง
นั่นแหละปัญหามัน เราก็พยายามเอาตัวเราให้รอดนะ
อ่า
แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
ครับผม ครับผมโอเคพระเอกเข็มขอบคุณมากขอบคุณแฟนคลับเอฟ
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ซี สวัสดีครับขอบคุณมากครับพระเอกเข็ม